อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลานิชา อย่ากดข้ามโฆษณาสามสิบวินาทีนะคะ ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เธอพูดอย่างนี้ฉันก็โล่งใจแล้ว มูซื่อฉันอะชิงโจฉันมารับเธอแล้ว เด็กคนนี้ชื่อวีเจ้าคนนั้นสินะ วีเจ้าเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ ใช่เป็นผู้หญิง เออ ผู้หญิงก็ดี ว่างนอนสอนง่าย ลุงไม่รู้ว่าเธอคลอดแล้ว ยังไม่ได้เตรียมของขวัญให้เลยไว้ชดใช้คราวหน้านะ ฉันนัดกับท่านกองพล คืนนี้จะสารภาพเรื่องของฉันกับชิงโจ นายจะอยู่ต่อหรือไปประจำการล่ะ วันนี้มาถึงแล้วสินะ ต้องวางมือได้แล้ว ท่านรอง ท่านนายพลต้องการรับสั่งอะไรครับ ไปหาแม่นมมาคนหนึ่ง พาไปฐานประจำการ แล้วไปซื้อของให้หล่อนด้วย ฉันจะออกจากเย่เฉิงในคืนนี้ สิงไพ่สือใช้เวลาไม่กี่วัน เตรียมพร้อมหมดแล้วเหรอเนี่ย แต่ฉันยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ คฤหาสน์ของสิงไพ่สือ ชิงโจ เธอประหม่ามากเลยงั้นเหรอ ฉันกลัวนิดหน่อยน่ะ คุณพ่อเขาเชื่อใจฉันมาตลอด แต่สุดท้ายแล้วฉัน ฉันกลัวว่าจะเห็นท่าทางผิดหวังของคุณพ่อน่ะ ไม่เป็นไร ถึงตอนนั้น เธอไม่ต้องพูดอะไรหรอกฉันพูดเอง ชิงโจ ทท่านกองพล ทำไมถึงมีแค่พวกเธอสองคนล่ะ แล้วอามู่ล่ะ มูซื่อไม่อยู่ ลองดูนี่หน่อยสิครับ ท่านกองพลครั้งนี้ผมเชิญ ท่านมาเอง ไม่ได้เกี่ยวกับอามู่ รับเฉพาะ ไอ้ลูกชั่ว นี่แกคิดจะเล่น อะไรลึกลับอีกแล้วเหรอ ชิงโจเป็นอะไรไปนะ ดูเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจอยู่เลย เปล่าค่ะ ไม่มีเรื่องอะไรก็นั่งสิค่ะ นี่มัน ไม่นึกว่าจะแอบสร้างสัมพันธ์ธมิตรเพื่อตั้งรัฐบาลใหม่ ในกวางซี ยูนนาน เสฉวน และอานฮุย ทั้งสี่มณฑลได้ ประเทศยังไม่รวมเป็นหนึ่ง พวกเราเลยรีบเร่งต่อสู้ประจัญบานเหรอ อาเพ่ยทำได้ดีมาก รู้แต่เนิ่นๆ ก็จะได้ใช้มาตรการป้องกันไว้ก่อนที่จะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านกองพล ผมได้จัดแผนป้องกันข้อตกลงของพวกเขาที่จะบรรลุพันธสัญญาแล้ว แต่ต้องการแลกเปลี่ยนบางอย่างกับคุณ แกต้องการอะไร ผมอยากแต่งงานกับชินโจ หวังว่า คุณจะเขียนทะเบียนสมรสให้เรา <coughs> คุณพ่อคะ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของหนูเอง ดื้อด้าน เป็นข่าวเช้าแน่ นี่ต้องเป็นข่าวเช้าไปทั่วเมืองแน่ ปืนของฉันอยู่ไหน แย่แล้ว ท่านกองพลโกรธจัดจนจะฆ่าคนได้แล้ว
สิงเพ่ยสือจะเป็นยังไง จะรอดหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน